สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Curfew px นะคะ วันนี้เราสั่ง เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆสำหรับดูด โต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ตรงด้านล่างนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย อ่านกันไปแล้วก็ ดูเราแกะกล่องไปด้วยนะคะ เราแกะกล่องเพื่อที่จะ เกิดมีปัญหานะคะ จะได้ส่งให้ร้านค้าเขาดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดของมีปัญหา ตัวนี้เราซื้อใน Lazada นะ เราก็ไป search ได้เลยว่าทุกคนไป search เอาว่า เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก เขาก็จะขึ้นมาให้สารพัดเลยนะ นี่น่ารักไหม มีหลายแบบนะ แต่อันนี้เป็นเห็นลายการ์ตูนน่ารักดี นะคะ ทีแรกก็อยากได้ แมวหมด แพนด้าก็หมดนะคะ ได้ตัวนี้มา เดี๋ยวลองแกะดู ราคารายละเอียดทั้งหมด เดี๋ยวจะขึ้นให้ 148 บาทรู้สึก
ถ้าจำไม่ผิดนะรวมค่าส่งด้วย นะคะ เล็กจิ๋วแล้วใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูเลย มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง นะ มีตัวนี้หนึ่งตัว
นี่นะคะ สีส้มด้านนี้มี เนี่ย ไว้ไถกับพื้นนะคะ แล้วก็ตัวดูด อ๋อ นี่มีเปิดปิดด้วย นี่ มี on เปิด off ปิดนะคะ ดันไปได้เลย อันนี้เปิด เราดันมาปิดก่อน นะคะ อันนี้ตัว แกะเหรอ อ๋อ แกะได้ด้วยนี่ ใส่ถ่านด้วยจ้ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องชาร์จแบตใช่ไหม เดี๋ยวเราถ่านใส่เนาะ นะคะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งปิดก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ถ่านเนาะ แล้วก็ ตัวข้างล่างนี้ถอดยังไงเอ่ย หมุนเลยหมุนธรรมดา อันนี้เป็นฝุ่นนะ เผื่อฝุ่นเข้าไปแล้วก็ถอด ทำความสะอาดได้ อ๋อ ปิดนิดเดียวหมุนนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้ใส่ถ่าน มีอะไรบ้างใน
เปิดดูมีอะไรบ้าง ตัวนี้โอ้แม่เจ้า ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือเอ้ยคู่มือขอโทษค่ะ คู่มือ โอเค มี ภาษาจีนอย่างเดียวเลย
นี่นะคะ เผื่อไว้ทำความสะอาดเนาะ น่าจะอย่างนั้น แล้วตัวนี้ก็ เสียบไปตรงนี้ ขออนุญาตเอานี้ออกก่อนเนาะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะมันต้องเข้าล็อกของมัน อ๋อได้เลยเนี่ยดันเข้าไปแน่นๆเผื่อไว้ดูดพวก ตรงคีย์บอร์ดตรงซอกคีย์บอร์ดนะ เนาะเดี๋ยวเรา ลองใส่ถ่านดูนะคะเดี๋ยวไปเอาถ่านมาก่อน โอ้มันไม่มีตัวเสียบชาร์จแบตนะคะอันนี้ใส่ถ่านอย่างเดียวเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะล็อกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเปิดกัน อ๋อเนี่ยได้ละ ก็คือใช้ถ่านเดี๋ยวเราไปลองไป ดูดดูว่า ตรงนี้จะมีฝุ่นเล็กๆกันนะแต่ว่า ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่หมอมีจะเห็นเดี๋ยวขอเอาส่องแบบใกล้ๆ ก่อนนะ นี่อาจจะเห็นนิดๆนี่เส้นผมนี่ ลองดู อ๋อก็ได้อยู่เนาะ ได้แต่มันเบามาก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 อ่ะอันนี้ เห็นชัด เบามากๆอ่ะอันนี้ เห็นชัดไหม มันไม่ชัดแต่นกกล้องมันไม่ชัด เบามากเลยค่ะเนี่ยเราดึงคีย์บอร์ดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวลองดู ว่าตามซอกเนี่ยได้ไหม ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่เดี๋ยวมามิจะเห็นเนี่ยว่ามันติดหรือเปล่า ว่าพอดูดได้ไหม เนี่ยปิดเลย สรุป ดูดเบามาก ดูดได้ แต่เบาแบบเบามากเบามากมากนะ ไอ้ที่จะดูดได้นะ เดี๋ยวนะ เอาเก็บเข้าไปก่อน คือพื้นผิวธรรมดาเลยแบบอย่างเงี้ย จะดีกว่าเนาะ เนี่ยพื้นผิวธรรมดาเลย อย่างเงี้ย ได้อยู่โต๊ะธรรมดาเลย นะแผ่นรองเมาส์ก็ไม่ควรไปขูดด้วยมันจะเป็นรอยเอาด้วย อ่ะตรงนี้สกปรกหน่อยอ่ะให้เห็น อ่ะชัดๆ ได้แต่โต๊ะเนี่ยแหละ คีย์บอร์ดได้ไหม เบาเกินนะคะไม่ได้สรุปให้ในความรู้สึกของมามีคือไม่ได้เลยนะแต่ว่าไถไปตามโต๊ะอันนั้นได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นหัวนี้เนี่ยเรียกว่า แทบไม่ได้ใช้เนาะ ก็รีวิวสั้นๆแค่นี้นะคะ แต่ถ้าคนจะคิดว่าเอามาดูดฝุ่นตามโต๊ะตามอะไรไถไปไถมา ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ148 บาท นะ แต่ถ้าคิดจะมาดูดตรงคีย์บอร์ดเนี้ยตามซอก ก็เสียใจด้วยนะคะ ไม่ได้ค่ะ คลิปนี้ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ